สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 26 กุมภานะคะ คุณได้คิงถือกระทากับหัว เขาได้ 6 ดาบกับหัว วันนี้จะควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ค่อยดีนะคะ ก็อยากให้ใจเย็นนะคะ อย่าพยายามที่จะผลักดันในสิ่งที่เราต้องการมากจนเกินไปอ่ะทั้งเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของรักเลยนะคะ ส่วนแฟนได้ 6 ดาบกับหัวไพ่ไม่ค่อยดีนะ ถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยมีอะไรที่ติดขัด แล้วก็ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจนะคะที่จะทำต่อไป ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะมีการทะเลาะกันได้ในวันนี้นะ เพราะพลังงานคุณแล้วก็เขาเนี่ยไม่ดีเลยแนะนำนะคะตามหน้าไพ่ไม่ควรจะพูดคุยเรื่องซีเรียสนะคะ ในวันนี้ให้พักเรื่องรักไว้ก่อน มีไพ่ This could be the one แล้วก็ if you believe ถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นอยู่ในตัวของคนรักคนนี้ก็ยังไปต่อกันได้นะ เขาน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะสำหรับคนโสดสนิทวันนี้เมย์ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะดูแลเรื่องของตัวเองไปก่อนเรื่องงานที่มันมีปัญหาให้แก้ไขไปก่อน แล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยยังไม่มีพลังงานของคู่แท้นะคะ